มีใครสงสัยไหมว่าทำไม ต้องมีพระสององค์นั่งอยู่ด้วยทุกบท หมายถึงพระพุทธรูปองค์กลาง
ใช่
แล้วก็มีพระสารีบุตรโมคคัลลาไปบทไหนก็เจอ
ต้องคอยกำกับ
ทำไมมีไม่ใช่ เมื่อมีคนมาถามว่าทำไมต้องมีก็บอกเขาไปว่า
มีสาวก
พระสารีบุตรนั้นเป็นตัวแทนของความกตัญญู
ค่ะ
พระโมคคัลลานะถ้าจะพูดกันตามพฤตินัยแล้วเนี่ย พูดไปแล้วก็ตกใจ เป็นตัวแทนของอกตัญญู เพื่อให้คนดูแล้วเกิดวาบขึ้นมาในใจว่า เออไม่ได้นะต้องกตัญญูนะ
ค่ะ
หนึ่งต้องกตัญญูแบบพระสารีบุตรนะ ใครทำบุญคุณเอาไว้กับแผ่นดินพระเจ้าอยู่หัวทำคุณไว้กับแผ่นดินมากมายรัฐบาลยี่สิบชุดยังไม่เท่าพระเจ้าอยู่หัวองค์เดียว แล้วถ้าหากใครระลึกไม่ได้แล้วแถมเนรคุณ เขาจะเนรคุณทุกคนทรยศต่อเพื่อนทรยศต่อสามีต่อภรรยาต่อคนอื่นทั้งหมดที่อยู่ใกล้ชิดเขา
อือฮึ
เพราะขนาดท่านมีคุณขนาดนี้ ยังมองไม่เห็นคุณยังก้าวร้าวยังดูหมิ่นใช่ไหม แล้วก็มีคุณมีแต่เจริญ
ค่ะ
มีคุณมีแต่ทำให้โลกนี้เกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นอัลเบิร์ตไอน์สไตน์บอกว่าข้าพเจ้าเกิดมาได้รับประโยชน์จากงานของผู้อื่น เพราะฉะนั้นเมื่อข้าพเจ้าเกิดมาแล้วต้องทำประโยชน์เป็นเครื่องตอบแทนกันไม่เกิดมาชุบมือเปิบเกิดมามีไฟฟ้าอยู่แล้ว มีกล้องถ่ายรูปอยู่แล้วมีเครื่องบินอยู่แล้วอ้าวก็สร้างเพิ่ม
เกิดมาสบายกว่าคนเมื่อก่อนตั้งเยอะ
อ้าวนี่เห็นคุณก็เลยสร้างเพิ่มคิดอย่างนี้สิคิดเพื่อสร้างไม่คิดทำลาย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม พระโมคคัลลานะเป็นอรหันต์และตำนานบอกมีฤทธิ์ด้วย แต่ถูกตีกระดูกแหลกละเอียดคนก็นึกว่าเอออย่างนี้ต้องไปทำอะไรเสียหายแน่
กรรมเก่า
ทำไมพออ่านปั๊บถ้าอ่านข่าวลงข่าวนะถ้าพระโมคคัลลานะลงลงข่าวนะโอ้พระเสียนี่พระเช้าโชนี่ไม่งั้นจะถูกตีตายได้ไงมองไปด้านลบก่อนแล้วในชาตินี้ท่านไม่ได้ผิดอะไรเลยนะเป็นอรหันต์หมดกิเลสแล้ว
ใช่ค่ะ ค่ะ
ถูกตีตาย พระโมคคัลลานะทำท่านจะออกไป ไปนอกไปบิณฑบาต ท่านทราบว่ามีคนดักตีท่านอยู่ เพราะว่าท่านมีฤทธิ์ท่านรู้อะไรต่ออะไรมากกว่าองค์อื่นท่านไปทางอื่น
ค่ะ ท่านมีญาณเห็น
วันที่สองไม่มาดักตีแล้วท่านก็ไปทางอื่นวันที่สามท่านก็ไปทางอื่น เอ๊ะพอวันต่อไปเอ๊ะมันสามครั้งแล้วนะ พวกนี้พยายามเหลือเกินเราต้องผิดอะไรอยู่พระอรหันต์บางองค์ท่านระลึกชาติไม่ได้แต่องค์นี้ระลึกได้ บางองค์ระลึกได้ชาติเดียวบางองค์สามชาติ บางองค์ได้หลายชาติ
ค่ะ
นะพระเจ้าได้ทุกชาติตั้งแต่ของคนอื่นได้แต่ของพระองค์เอง โมคคัลลานะเลือกลึกได้ด้วย โอ้เราเคยไปตีแม่ถ้างั้น แก้กรรมก็ไม่ได้ตรงนี้เป็นการประกาศชัดๆว่าแก้กรรมไม่ได้เลย
แก้กรรมไม่มีจริง
ไม่งั้นท่านแก้กรรมแล้ว
<chuckles> มีแต่รับกรรม
อ่าแล้วก็ไม่งั้นพุทธเจ้าก็แก้ให้
ค่ะ
แล้วไม่งั้นตัวท่านเองท่านก็แก้
ขนาดอยู่กับพระพุทธเจ้ายังแก้ไม่ได้เลย
อ๋อใช่จริง
<chuckles>
อ้าวอัน
สองพันกว่าปีจะมาให้เจ๊ที่ไหนแก้ ไม่มีทาง
ดีมาก <laughs> ดีมากเข้าใจดีมากนะท่านก็เลยยอมให้ถูกตีจนแหลกละเอียด
<laughs> ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
เป็นพระอรหันต์ก็หนีกรรมไม่ได้ไง
ค่ะ
เลยบอกว่าอย่าไปทำเลยกรรมเนี่ย ทำแล้วอย่าไปนึกว่าหนีพ้นไม่มีทางหนีพ้น
อืม
นะ แล้วในนรกนะ ก็จะไปล้างผิดใครไม่ได้เหมือนกัน
รับกรรมอย่างเดียว
ล้วนล้วน
<chuckles>
ล้วนล้วนเลย คือทำมาอย่างไงก็ได้แล้วแล้วพอ จากนรกแล้วมันนับไม่ถ้วนว่าเท่าไหร่ล้านปีเนาะแต่พอมาเป็นมนุษย์แม้แต่เศษกรรมเล็กน้อย พระโมคคัลลานี่กรรมห่างแล้วนะ
ค่ะ
ยังโดนขนาดนี้
ยังโดนเลย ขนาดทำดีมาตลอด
อ่าเอามีอีก
หนีไม่ทันจริงๆ
มีคนหนึ่งมีคนหนึ่งเขามาเจอพระพุทธเจ้าเขาศรัทธามากขอฟังเทศหน่อย พอบอกพอฟังเทศแล้วศรัทธามากขอบวช เป็นอรหันต์แล้วนะน่ะเทศจนเป็นอรหันต์แต่ยังไม่ได้บวชเป็นอรหันต์ก่อน
ค่ะ ค่ะ
คือสำเร็จอรหันต์แล้วก็เป็นอรหันต์
ค่ะ
อรหันต์คือสิ่งที่ได้บรรลุคุณธรรมแล้วก็อรหันต์คือตัวบุคคลที่เป็น
อือฮึ
ขอบวชเป็นพระ เป็นอรหันต์ก่อนเป็นพระ แต่ว่าบังเอิญไม่ได้ทำบุญเรื่องผ้ามา พุทธเจ้าก็เลยบอกงั้นไปหาจีวรกับผ้าก่อน ท่านก็เลยไปหาจีวรจีวรไม่ได้หาตามเสาชิงช้า
ไปหาตามศพ
ตามที่เขาทิ้งตามศพตามกองขยะไปผ่านวัวแม่ลูกอ่อนมันหวงลูกฟิตตาย
ไม่ทันได้บวช
ฟิตตายทีนี้มาดู เอ๊ะ โอ้โหกรรมมันแรงมากเลยเนี่ยทำไมพุทธเจ้าไม่แก้กรรมให้นะ แล้วทำไมใจดำนะทำไมปล่อยให้ออกไปหาจีวรนะแล้วพระเจ้าไม่ทราบหรือไงออกไปแล้วตายอ่ะ ต้องทราบแน่นอน แล้วทำไมใจดำไม่ใช่ใจดำ แต่ว่า ถ้าหากว่าสังขารยังอยู่ แม้เป็นอรหันต์ ถามว่า พระอรหันต์มีทุกข์ไหมในภาพรวมคนอื่นก็บอกไม่มีทุกข์แต่ที่แท้แล้วพระอรหันต์มีทุกข์แต่ไม่ใช่ทุกข์ทางใจ มีดบาดพระอรหันต์เจ็บนะ
อือฮึ
เป็นโรคพระอรหันต์เจ็บนะ
ค่ะ
หิวน้ำพระอรหันต์หิวนะกระหายนะอ้าว
ค่ะ
ทุกข์ทางกายมันยังอยู่อ่ะ ฉะนั้นเมื่อมีสังขารรองรับกรรม มันก็มาให้ออกมาเลย
ค่ะ
อ่าเนี่ยยังไม่สามารถจะแก้ไขอะไรได้ขอให้เชื่อเถิดว่าบาปยังมี ยังไงก็ตามก็ต้องได้รับ
ค่ะ แหมมาเที่ยววัดโพธิ์ครั้งนี้คือนอกจากได้ไม่ได้ว่าเห็นแค่สถานที่ไม่ได้แค่รู้ประวัติ แต่ว่าได้เห็นความหมายที่ลึกซึ้งทางธรรม ที่ซ่อนอยู่ในวัดโพธิ์ด้วย และที่สำคัญก็คือใครๆมาก็ต้องมาดูพระพุทธไสยาสน์ ที่ที่นั่น
อ่า
แล้วก็ดูฝ่าพระบาท แต่นี่แหละคือธรรมะที่ได้
อ่า
แล้วก็ไม่เสียทีค่ะ พอบอกว่าจะมาสนทนากับพระอาจารย์กิติศักดิ์ปุ๊บดิฉันก็คิดว่า เอ๊ะ ดิฉันดูประวัติท่านเป็นครูเขียนหนังสือเยอะมาก ท่านบรรยายทั้งโรงเรียนทั้งมหาวิทยาลัย วันนี้ถือว่า ได้ธรรมะ ตอกย้ำในสิ่งที่ธรรมะต้องตอกย้ำบ่อยๆใช่ไหมคะฟังทีเดียวไม่ได้
ใช่แล้วต้องพูดบ่อยๆต้อง
ต้องตอกต้องย้ำไม่งั้นมันจะเลอะเลือน เพราะว่าเวลาออกจากวัดไปมันก็เห็นอะไรที่ไม่ใช่ธรรมะเยอะมากนะคะ วันนี้ถือว่าเป็นการมาวัดพระเชตุพนในอีกแง่อีกมุมหนึ่งมีโอกาสคงจะได้กราบนมัสการอีกรอบค่ะกราบนมัสการค่ะ นะคะ วันนี้รายการธรรมนิยามคิดว่าจะเป็นอีกตอนหนึ่งที่ถูกใจแล้วก็ได้ธรรมะนะคะ ไม่มีอะไรหนีพ้นธรรมนิยามค่ะ ความจริงของโลก ความจริงทางธรรมและทางโลกนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ